<coughs> สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันที่4นะครับวันอังคารที่4นะครับเช้าๆมากาแฟกันผมก็มีพระมาแบ่งปันกาแฟดำนะครับกาแฟดำ แบ่งปันพูดคุยกันยามเช้าๆชอบก็ปิดไม่ชอบก็ผ่านดูเป็นวิทยาทานนะครับ นี่ ก็เป็นพระกุพนมรอกนะครับ หลวงพ่อเดิม กุพนมรอกที่ร้อนแรงมากๆนี่ ตอนนี้กำลังเก็บกำลัง หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่เป็นพระที่ผมล้างนะครับ หายากขึ้นเรื่อยๆนี่ ตอนนี้ก็ทางโบสถ์ที่ แตกกุนะครับที่ทางวัดทำก็ถึงขั้นตอนในการที่จะเทพื้นแล้วนะครับ เทพื้นและปรับตรงปรับที่เทพื้นก็ชั้นล่างเขาจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ นี่ ก็เป็นประตูมีประตูเข้าชั้นล่างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวก็คืบหน้ากันเรื่อยๆนะครับนี่ เป็นเนื้อพระเป็นเนื้อพระนะครับ นี่ไม่ได้ไปนะครับเมื่อวานไม่ได้ไป เมื่อวานไม่ได้ไป สวยงามมากนะครับ นี่ สวยจริงสวยจริงนะครับ ก็เป็นกู่วัดพนมรอกนะครับกู่วัดพนมรอกที่ เอามาแบ่งปัน นี่ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนี่เพราะฉะนั้นที่มาที่ไป นี่คือเหรียญทวิภาคี นี่เลยนะครับ นี่ เหรียญทวิภาคี ผมว่าอันนี้คือหลวงพ่อเดิม อันนี้หลวงพ่อขายนะครับนี่เลย2483เหรียญนี้ออกวัดพนมรอกนะครับ แจก ในงาน ฉลองอุโบสถนี่แหละ นี่อุโบสถที่สร้างนี่แหละนี่เลยเพราะฉะนั้น พระชุดนี้ต้องแก่กว่า แต่ผมเพราะว่าเผื่อจะสร้างเสร็จก็คือ83ใช่ไหมครับนี่เพื่อฉลอง อุโบสถนี่83เดี๋ยวนี้แก่กว่าเพราะว่า รูปหล่อนี้แก่กว่าเพราะว่า68โบสถ์สร้าง68นะครับบรรจุใต้กุ เหรียญทวิภาคีนะครับ นี่ หลวงพ่อเดิมนี่หลวงพ่อเดิมนี่หลวงพ่อขายนะครับนี่2483นะครับนี่ออกวัดพนมรอกนะครับเหรียญนี้โด่งดังนะครับหลายแสนนะครับสวยๆนี่ 5-6 แสนนะครับ นี่เลย นี่ออกวัดพนมรอก นี่เลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับสบายใจได้เลยเพราะว่า ท่านมีความสัมพันธ์กันแน่นอนนี่ไปมาหาสู่กัน เพราะฉะนั้นก็เมื่อไปมาหาสู่กันก็ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมเป็นคนสร้างโบสถ์ก่อนเนาะ ก่อนแล้วก็หลวงพ่อคล้ายท่านก็สานต่อนะครับสานต่อ ก็บรรจุ พระชุดนี้ ไว้ไปสืบทอดให้ลูกให้หลานนี่ครับเห็นไหมครับได้ใช้ของดี ราคาเบาๆกัน ได้ใช้ของดีราคาเบาๆกันนะครับผม นี่ก็ สบายใจได้สบายใจได้นะครับสบายผู้หลักผู้ใหญ่นครสวรรค์นี่เก็บกันเยอะช่วงนี้ที่สวยๆนะครับที่สวยๆนี่เก็บกันแล้วนะครับเก็บกันเยอะไม่มีแล้วนะครับแทบจะไม่มีแล้วที่มีก็คือมีจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเก็บกันแล้วนะครับ หายากขึ้นเรื่อยๆไปที่วัดก็ไม่มีแล้วนะครับบอกได้เลยว่าชาวบ้านที่เอามาจำหน่ายที่อยู่ในวัดก็ไม่มีแล้วครับส่วนมากก็จะมีแต่เซียนแล้วครับตั้งโต๊ะ ก็เอื้อมไม่ถึงกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ก็เอื้อมถึงอยู่นะครับก็ไม่ได้สูงมากก็หลักหมื่นขึ้นหลักหมื่นขึ้นนะครับหลักหมื่นขึ้น อันนี้ ผมแบ่งปันรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับในราคา 6,500 บาท 6,500 บาทเบอร์โทร ID Line ครับผมนี่เลย AA 5399 5399คือ ID Line และเบอร์โทรนะครับ นี่เป็นชุดพระ โซนเหลืองโซนเหลืองนะครับ นี่หน้าตาคมชัดสวยงามผมจัดให้เต็มๆเลย นี่ลำบึกเห็นไหมครับ ลำบึก นี่ลำบึกรับประกันแท้แน่นอนสบายใจได้สบายใจได้นะครับออกจากใต้โบสถ์นะครับรับประกันแท้แน่นอนไม่แท้ผมรับคืนเต็มจำนวนนะครับ รับคืนเต็มจำนวนนะครับเช็คได้เลยนะครับเช็คได้เลยง่ายๆแค่ว่าเช็คร้านทองนะครับถ้ามีเปอร์เซ็นต์ทองก็โอเคเลยนะครับผม ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงก็เนี่ยดูกันนะครับผมดูจนชินแล้วครับ 400-500 องค์แล้วผมดูจนชินแล้วนะครับผมดูจนชินละหลายพุงหลายพิมพ์นะครับมีทั้งใหญ่มีทั้งบางมี ทั้งฝรั่งมีทั้งไทยมีทั้งเตี้ยมีทั้งสูงนะครับดูจนหมดแล้วครับนี่เพราะฉะนั้นดูจนชินละดูจนชินละนี่กูนี้ผมไม่แพ้ใครนะครับผมบอกได้เลยว่าผมดูจนชินละดูตั้งแต่วันเริ่มแรกๆนี่ยันถึงทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่ยังดูอยู่นะครับนี่ รับประกันแท้แน่นอนนะครับนี่ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ นี่ ผมให้แม่ยายผมนี่แม่ยายผมเอาไปแขวนนี่ก็ค้าขายดีทั้งนั้นเลยนะครับแต่ปกติค้าขายไม่ค่อยดีนี่ ขายดีขายดีอธิษฐานนี่ขนลุกท่านบอกขนลุกเลยนะครับนี่พุทธคุณสุดยอดต้องแต่งขันห้า นี่ขอเข้ามาเป็นทรงเป็นศิษย์อะไรอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับอ่ะก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นี่เป็นความเล่าเลยเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าต้องเจอกับตัวเองนะครับ อ่ะ 6,500 บาทนะครับวันนี้พิเศษเลยเป็นเนื้อโซนเหลือง ปิดได้เลยนะครับมีไม่เยอะนะครับมีแบ่งปันไม่เยอะนี่เป็นเนื้อโซนเหลืองนะครับ 6,500 บาทนี่ องค์ที่หนึ่ง หน้าไทยจมูกชมพู่ฐานสูงนิยมนี่เลยนะครับฐานสูงนิยม ฐานสูงนิยมนะครับนี่ลำบึกเห็นไหมครับนี่ ลำบึกนะครับ ความสวยงามชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับสวยงามชัดเจนนี่เลยโซนเหลืองนะครับโซนเหลือง นี่ รายการที่หนึ่งครับผม รายการที่สองครับ นี่ หน้าไทยจมูกชมพู่นะครับหน้าไทยจมูกชมพู่นี่เลยนะครับสวยงามนะครับนี่สวยงามนะครับนี่จมูกใหญ่ เห็นไหมครับตาปากยิ้มสวยงามนะครับนี่นิ้วไม้นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจน นี่ครับ เอกลักษณ์ <coughs> สวยงามนะครับสวยงาม 6,500 บาทครับวันนี้เปิดในราคาเบาๆนะครับเป็นโซนเหลืองโซนเหลืองนะครับสวยๆนะครับคัดละ รายการที่สองครับผม รายการที่สามครับ นี่ โซนเหลืองนะครับน้ำทองวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะครับนี่เลยโซนเหลืองนะครับ <coughs> หน้าไทยจมูกชมพู่นะครับ หน้าไทยจมูกชมพู่ นี่ครับปากตาจมูกนะครับน้ำทองวิ่งวิ่งเลยนะครับ นี่ สวยงามครับนี่ลำบึก รายการที่ สามครับ รายการที่สี่ครับ โซนเหลืองนะครับโซนเหลือง นี่ พระโซนเหลืองนะครับเป็นโซนที่ออกวันแรกๆนะครับชั่วโมงแรกๆนี่ครับที่ทางวัดเขาเอาไปขัดๆให้นะครับนี่เลย นี่เลย สวยครับพิมพ์ทรงสวยมากหน้าตาจมูกชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ รายการที่สี่ครับ เบอร์โทรดีไลน์นะครับนั่นเลยนะครับ รายการที่ห้าครับ นี่เห็นไหมครับน้ำทองนี่วิ่งวิ่งเลยนะครับเหลืองๆนี่เป็นโซนเหลืองนะครับเป็นโซนเหลือง นี่หน้าไทยจมูกชมพู่ฐานสูงนิยมนะครับนี่นิยมนะครับโซนเหลืองสวยงามครับ นี่เลยนะครับ รายการที่5ครับนี่เลย ติดตามรายการนะครับ รายการที่6ครับ นี่ หน้าไทยนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่ โซนเหลืองนะครับโซนเหลืองฐานสูงนิยม <coughs> ล่ำบึกเลยนะครับ นี่ รายการที่6ครับ รายการที่7ครับนี่โซนเหลืองนะครับนี่เห็นไหมน้ำทองวิ่งมากเลยครับนี่เป็นพระโซนออกเหลืองนะครับมันจะมีโซนเหลืองกับโซนดำนะครับนี่โซนดำ เห็นไหมครับนี่โซนดำนี่โซนเหลืองเห็นไหมครับ ฐานสูงนิยมนะครับนี่ฐานสูงนิยม นี่โซนดำ โซนดำหน้าไทยหน้าฝรั่งนะครับนี่อันนี้นี่โซนเหลือง นี่โซนเหลืองหน้าฝรั่งก็มีนี่เลยนะครับโซนเหลือง นี่หน้าฝรั่งก็มี ก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับอันนี้โซนเหลืองโซนเหลืองนี้ผมแบ่งปันนี้ 6,500 บาท 6,500 บาทนะครับ นี่ โซนเหลือง สวยๆครับหูตาจมูกคมชัดนะครับ พระแท้ครับพุทธคุณสูงนะครับนี่ออกจากใต้โบสถ์เหมือนกันนะครับ99 ปีครับโบสถ์คิดดูแล้วกันนะครับนี่เก็บไว้นะครับก่อนที่จะเอื้อมไม่ถึงนะครับนี่ ก่อนที่จะเอื้อมไม่ถึงผมบอกได้เลยว่า เมื่อ พระมีแค่ 7,000 องค์นะครับหลวงพ่อเดิมนี้แบ่งปันออกไปแยกออกไปเป็น3พิมพ์ พิมพ์ละ 2,000 2,000 3,000 นะครับ พิมพ์ละ 2,000 3,000 เพราะฉะนั้นก็ นี่เดี๋ยวต่อไปก็คงจะ สูงราคาสูงแน่นอนมันเป็นธรรมชาติของกลไกการตลาดเลยครับ demand supply นะครับเมื่ออะไรที่มันหายากขึ้นก็ ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับนี่ช่วงนี้ก็ยังพอได้ยินอยู่นะครับพอได้กันอยู่นะครับ นี่พอยังมีคนเอาออกมาแบ่งปันในราคาหลักหมื่นอยู่ หลักหมื่นหลักพันนะครับ 8,000 หมื่นหมื่นกว่า 20,000 อยู่ที่สภาพอยู่ที่ความสวยนะครับบางคนว่าเอ๊ะทำไมพระ ถึงราคาไม่เท่ากันต้องดูที่สภาพนะครับดูที่สภาพนะครับถ้าสวยๆนี่ตอนนี้นี่ 40,000 เลยนะครับสวยๆมีลูกกระเดือกเนี่ย 20,000 อัพหมดนะครับมีลูกกระเดือกเนี่ย ไม่ว่าจะรุ่นไหน ไม่ว่าจะเป็นฐานสูงฐานเตี้ยหน้าฝรั่งนะครับมีลูกกระเดือกนี่ 20,000 อัพนะครับ 20,000 อัพสวยๆนี่ปาเข้าไปเป็น 40,000 เลยนะครับ นี่เพราะฉะนั้นก็พระสวยๆเพราะฉะนั้นเราจะมีแยกกันอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือสวยครับสวยนี่ครับผม สวยก็คือหน้าตาจมูกผิวทรงอะไรคมชัดสวยไม่ผุไม่กร่อนไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะกาลเวลานะครับนี่กาลเวลาอยู่ใต้ดินอยู่ใต้โบสถ์มามันก็จะกุดจะก่อนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับพุทธคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับ นี่ยิ่งนานยิ่งเก่า นี่น้ำทองกระจายนะครับรายการที่7ครับหน้าสูงหน้าไทยนะครับฐานสูงนิยม จมูกชมพู่นะครับสวยแน่นอนครับผมสวยแน่นอน นี่ออกเป็นโซนเนื้อเหลืองๆนะครับรับรองกระจายนะน้ำทองเห็นไหมครับเหลืองๆพวกนี้ นี่ ไม่ต้องห่วงครับรับประกันแท้ตลอดชีวิตนะครับรับประกันแท้ตลอดชีวิตนะครับนี่เลยอ่ะรายการที่7ครับรายการที่7นะครับ รายการที่8ครับนี่ บึกเห็นไหมครับนี่ ล่ำบึกเลยนะครับ ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับ นี่เลยรอแบบประกบนะครับตัดช่อเห็นไหมครับ นี่ จมูกตาปากนะครับ นี่ฐานสูงนิยมนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่เห็นไหมครับหน้าตาปากจมูกคมชัดสวยงามนะครับแต่เป็นผิวเหลืองนะครับ ผิวเหลืองไม่ได้มีความต่างกันนะครับ ไม่มีความต่างกันผิวเหลืองกับผิวดำ เนี่ย เห็นไหมครับผิวดำนี่ผิวเหลืองไม่ได้ต่างกันเลยนะครับนี่น้ำทองกระจายกว่าด้วยนะครับ นี่ผิวสูงกับผิวดำ นี่เลยนะครับนี่ ดำๆเนี่ย นี่เลยนะครับนี่ ไม่ได้ต่างกันนี่ไม่ได้ต่างกันนะครับ นี่แบ่งปันให้เบาๆ รายการที่8ตามภาพเลยนะครับเอาตามภาพเลยปิดก็ตามภาพเลยจะได้ตรงปกกันนะครับนี่สวยๆล่ำบึกนะครับนี่หายากนะครับล่ำบึกเนี่ย นี่ การที่8ครับ รายการที่9ครับนี่ ผิวโซนเหลืองนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่ฐานสูงนิยมนะครับนี่ผิวโซนเหลือง วิ้งวิ้งเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับมีตามีปากมีจมูกเบ้าตาเห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่เส้นคงเส้นคอสวยงามนะครับ นี่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สวยงามนะครับไม่ หล่อเต็มๆนี่เลยครับไม่บุบไม่แหว่งไม่ก่อนนะครับสวยงาม สวยครับอย่างนี้ถือว่าสวยแล้วนะครับนี่จะเป็นโซนเนื้อเหลืองที่ผมแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับ 6,500 บาท นี่มีอูนนะครับอูนนะครับ ชุดนี้ ใครเป็นเจ้าของนี่ไม่ต้องห่วงพระท่านเลือกเจ้าของครับ นี่คนที่สั่งปิดนี่ปิ๊ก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 นี่เป็นเจ้าของได้เลยนะครับคนที่โยกไปโยกมานี่ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าช้าเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นนี่ผมบอกได้เลยว่าท่านรอไป ท่านรอไปนะครับท่านรอไปนะครับผมบอกเลยว่าหายากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ในราคาที่เบาๆนะครับผมบอกได้เลย นี่ เดี๋ยวมีข้ามหมื่นกันทุกคนนะครับเดี๋ยวมีข้ามหมื่นกันนี่อันนี้ผมยังได้มาเบาผมก็แบ่งปันเบานะครับนี่รายการที่9นะครับผมรายการที่9นะครับ นี่ คุณเห็นเป็นตัวอย่างหลายหลายกุนะครับวัดหนองหลวงนี่ กุหนองโพของท่านแท้ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเอื้อมไม่ถึงนะครับนี่ หนองหลวงนี่ก็หลายแสนนะครับหลายแสนนะครับนี่ อันนี้หน้าฝรั่ง ส่วนเหลืองนะครับหน้าฝรั่งทิมบีนะครับเห็นไหม น้ำทองนี่โอ้โหเหลืองกระจายเลยนะครับสวยงามนะครับนี่เลย หน้าฝรั่งนะครับ นี่เลยน้ำทองกระจายเลยนะครับองค์นี้เหลืองแบบนี่ ส่วนเหลืองนะครับ ส่วนเหลืองเข้มเหลืองเข้ม เหลืองอกทองอ่ะ นี่หน้าฝรั่งนะครับ รายการที่10ครับนี่มีมาแบ่งปันครับมีมาแบ่งปัน รายการที่11ครับนี่ หน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งนะครับโซนเหลืองนะครับนี่สวยงาม ชิ้นนี้ผมแบ่งปันในราคา 6,500 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ นี่ ราคาเบาๆจัดกันได้เลยนะครับนี่ โซนเหลืองนะครับโซนเนื้อเหลืองที่ได้วันแรกๆที่ออกจากวัดนะครับช่วงชั่วโมงแรกนะครับนี่ รายการที่11ครับ12ครับนี่ หน้าฝรั่งนะครับนี่ฐานกลางฐานสูงนั่นแหละแล้วแต่เขาเรียกนะฐานสูงนั่นแหละหน้าฝรั่งนะครับ นี่หน้าหนุ่มหน้าฝรั่งนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ เนื้อออกเหลืองๆเข้มๆเขียวๆนะครับออกเหลืองๆเข้มๆเขียวๆนี่เลยนะครับ หูตาจมูกชัดเจนนะครับคมชัดนี่ผมคัดให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่ รายการที่12ครับ13ครับนี่หน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งนะครับสวยๆเลยนะครับ ฐานกลางฐานสูงเนี่ยฐานสูงนี่แหละไม่ต้องฐานกลางกับเขาหรอกเป็นพิมพ์บี นี่เป็นพิมพ์บี หน้าหนุ่มหน้าฝรั่ง นี่ สวยนะครับ นี่ รายการที่13ครับนี่ 6,500 บาทปิดได้เลยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีวิตนะครับสวยๆอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนื้อเหลืองนะครับออกเหลืองเข้มๆเหลืองเขียวๆเหลืองเข้มๆอย่างนี้เลยเป็นโซนเหลืองนะครับ นี่เลย รายการที่13ครับ นี่เบอร์โทรครับปิดได้เลยนะครับนี่ ID ไลน์เบอร์โทรนะครับนี่ ไลน์กับเบอร์โทร รายการที่14ครับนี่เนื้อหน้าฝรั่งนะครับหน้าหนุ่มนะครับฐานพิมพ์บีฐานกลางนะครับหน้าฝรั่ง เนื้อโซนเหลืองนะครับนี่สวยงามมากนะครับ นี่เลยนะครับ รายการที่14ครับ รายการที่15ครับ นี่เลยครับน้ำถุงน้ำทองกระจายเลยนะครับสวยงามนะครับ นี่ หน้าฝรั่งหน้าหนุ่มนะครับนี่เอ็นคงเอ็นคอสวยนะครับองค์นี้โอ้โหมีเอ็นคอด้วย นี่ น้ำทองนี่เห็นไหมครับตามซอกตามอะไรเนี่ยเหลืองๆนี่น้ำทองทั้งนั้นนะครับสวยงามครับบอกเลยว่าสวยงาม นี่ หน้าฝรั่งหน้าหนุ่ม รายการที่15ครับ โซนเหลืองนะครับโซนเนื้อเหลือง15ครับ16ครับนี่ องค์นี้เหลือง กระจายเลยนะครับองค์นี้ เหลืองมากนะครับองค์นี้ นี่บอกเลยว่าน้ำทองกระจายเลยองค์นี้สวยงามจริงๆ นี่เลยนะครับตามสมตามซอก เหลืองกระจายเลย นี่เลย รายการที่16ครับ 17ครับ นี่หน้าฝรั่งนะครับหน้าหนุ่มหน้าฝรั่งเห็นไหมครับชัดเจนนะครับสวยงาม นี่สวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่17ครับ เนี่ย17นะครับ โซนเหลืองนะครับผิวเหลืองโซนเหลือง หน้าหนุ่มนะครับ หน้าหนุ่มหน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งหน้าหนุ่ม รายการที่18ครับปิดได้เลยนะครับปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการรายการละ 6,500 บาทนะครับนี่ผิวเหลืองโซนเหลืองนะครับ สวยๆคมๆสวยๆคมๆแชมป์ๆนี่สวยๆคมๆ18ครับ นี่หน้าฝรั่งนะครับโซนเหลืองนะครับโอ้โหน้ำทองกระจายเลยนิ้วเท้านิ้วมือชัดเจนนะครับ หน้าฝรั่งนี่หายากนะ เขาว่าน่าจะมีน้อยเลยนะหน้าฝรั่งเนี่ยมีน้อยด้วย นี่ รายการที่18นะครับนี่ดูจมูกดิครับโด่งมากจมูกเนื้อเหลืองเลยเห็นไหมครับนี่ออกทองทองเลยนะครับรับรองน้ำทองกระจายครับ สวยงามครับรับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ตลอดชีวิตนี่ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่ ชิ้นนี้ออกจากโบสถ์เลยนะครับ รายการที่18ครับนี่เหลืองเลยนะครับน้ำทองกระจาย ไปเช็คค่าทองได้เลยนะครับ รายการที่18รายการที่19ครับนี่เหลืองเข้มเลยนะครับเหลืองเข้มเลย เหลืองเข้มเลยนะครับ นี่ รายการที่19นะครับ เงาเงาเข้มๆเลยนะครับเหลืองเข้มอ่ะ รายการที่19นะครับ รูปหล่อหมดแล้วนะครับรูปหล่อหมดแล้ว รูปหล่อหมดแล้วนะครับอันนี้เป็น ผมตียุงนะครับที่ผมทำนี่ผมตียุงนะครับเช้านี่ยุงเยอะมาก <laughs> มาปิดตาครับวันนี้ปิดตา รายการที่20เป็นปิดตานะครับเป็นปิดตา นี่มีองค์เดียวนะครับปิดตายันจมมีองค์เดียวเลยเหลือองค์เดียวแล้วนะครับนี่ แบ่งปันในราคา 3,000 บาท ปิดตานะครับ องค์เดียวเลย นี่อ่ะ หมดวันนี้นะครับ นี่หมดละ นี่ก็เอาหลวงพ่อคล้ายดีกว่าหลวงพ่อคล้าย2องค์ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นี่มันจะมีพิมพ์เล็ก เห็นไหม พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กผมให้อย่างละองค์กันแล้วกันนี่รายการที่22หลวงพ่อคล้ายนะครับหลวงพ่อคล้ายศิษย์ผู้น้องของหลวงพ่อ เดิมนะครับเนี่ยทองกระจายนิ้วไม้นิ้วมือชัดเจนพิมพ์ใหญ่21 3,000 บาทนะครับแล้วก็22พิมพ์เล็กนี่ 3,000 บาทนะครับ นี่22อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ <laughs> เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละแบ่งปันแค่นี้ ครับผมเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ <laughs> ก็แบ่งปันกันเอาแบบนี้เลยนะครับผมในราคา 3,000 บาทปิดตากับหลวงพ่อคล้ายรูปหล่อ หลวงพ่อเดิม เนื้อออกเหลืองๆนั่นก็คือรายการละ 6,500 บาทนะครับ นี่คือเนื้อแท้ของท่านนะครับผมชอบมากครับองค์นี้ออกทองกระจายเลยนะครับออกทองกระจายเลยนะครับนี่ โอ้โห สวยงามมากอ่ะ ครับผม ก็แบ่งปันเท่านี้นะครับกดติดตามขอบคุณครับ